สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาได้กินข้าวนำกันนะครับ ข้าวเช้าครับพี่น้องมีผัดหน่อไม้ใส่ไก่นะครับ กับต้มไก่
ต้มซุป
แจ่วพันปีครับ กินยามไหนแซ่บยามนั้นครับ
อืม พี่ชงซุปคนค่ะ
มื้อนี้กินสองคนครับ
กินสองคนค่ะ มื้อนี้
น้องยังบ่ตื่นครับ
กินข้าวสองคนตื่นเช้าก็เขาเลยหิวก่อนเขา เมื่อคืนนอนดึกจ้ะนอนเช้าเลย มันกับไอ้หยังพ่อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆ
<laughs> ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ
สุดยอดเลยครับ
เผ็ดบ่เนี่ย เผ็ดหน่อยนึงบ่
พอดีครับ
พอดี โอ้ตอนทำไมให้เพิ่นเบิ่งไง
คักแล้วครับตอนต่อมา
<laughs>
แอมฝาบ้านได้เลยครับ แซ่บครับ ตอนมาแต่ไกล ลองเบิ่งดูครับ สุดยอดเลยครับ
กินยามใดก็บ่เบื่อ พี่ชงว่า
กินรอบใดแซ่บรอบนั้นครับ
พี่ชงบ่เบื่อผัดหน่อไม้ส้ม
ผู้ใดกำลังกินก็กินไปนำกันนะครับพี่น้อง
ได้ยินเสียงหยำบ่
กรอบดีครับ
กระดูก นี่เขียวข่อยแล้วบ่ ค่ะสดร้อนๆ ทางใดหนาวก็สดร้อนๆเด้อจ้ะ
แม่น ขออนุญาตใช้มือนะครับใส่ซอสมักปานใดครับ
<laughs> ใส่มือจะแหลกแล้วบ่แม่นเด้อ <laughs>
มันค่อยเข้ากัน มันค่อยได้ดูดนิ้วครับ
กินแล้วก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้า บ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง เบิ่งกันไปเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆเลยครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ จะมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
มีกันเราจะมีกันตลอดไปเด้อ <laughs> ขอคำไงบ่ คำตาเหลือก
ล้างหน้ายัง
ล้างแล้ว
เนาะ
ผู้ใดยังบ่ได้ล้างหน้าก็ฟ้าวไปเด้อล้างแข้วมากินข้าวนำกัน
ต้มไก่ร้อนนะครับ
ต้มซุปค่ะ บ่แม่นต้มยำ
อื้อหือ
ฮ้อน <laughs> บูดบ่
ร้อนอีหลีครับ
<laughs> ฮ้อนหรือบูด ใช้คำว่าบูดได้บ่ <laughs> พยักหน้าบ่ปาก
ว่าไว้ครับแซ่บหลาย
ต้นหอม มันจ้องแถวเอาแมมมาแมมมา เอาก็หยิบไปแหละ
ตอนนี้อิ่มเลยครับเนี่ย ครับ
ส่วนมากกับข้าวหนูจะมักเฮ็ดเอง บ่ค่อยมักซื้อ
เจอมาวันไหนอะ
ซื้อมามันบ่ปานใดเฮ็ดเองแซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ก็ได้รู้จ้ะรู้ว่าเจ้าของเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แต่บ่แซ่บก็ต้องกินนะครับบ่มีแนวกินก็
<laughs> แม่นแล้ว
แซ่บคือเก่าครับ
ตอนไก่แหน่เด้อ แต่บ่มักตอนไก่ปานใดหาตอนกัน แซ่บเจ้าของเฮ็ด
ยกบัวพอๆของให้เดียงก็แซ่บเองครับ ย่องเจ้าของบ่จักแต่ว่าแซ่บอีหลีครับ ผมพิสูจน์เบิ่งแล้วนะ ผัดหน่อไม้ไก่มันเข้ากันนะครับ
ที่จริงแกงใส่ผักอีตู่แฮ่งมักเนาะของเนาะ
หน่อไม้พอดีเลย แบบออกเปรี้ยวๆ หวานๆนะ สด
สด
โยงไหม
โล่งวะเลยพอดีเจ็บคอ
อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
<laughs> ดูแลสุขภาพมันด้วยจ้า
หนาวแล้วครับอยู่นะ
มันเริ่มหนาวแล้วก็มันก็เริ่มแบบเฮ็ดให้ร่างกายคนเราแบบปรับสภาพบ่ทันนะจ๊ะ จะเฮ็ดให้เราเจ็บคอ
อยู่ในกรุงเทพหนาวขนาดนี้บ้านเฮาหนาวขนาดไหนเนี่ย ยิ่งหนาวครับ
ก็สิหนาวละ กินเผ็ดๆแล้วก็ซดร้อนๆเว้ย
เข้ากันเกือบ
น้ำตาแตก <laughs> เข้ากันดี
เอาผักกลับกันครับพี่น้อง เราปลูกผักชีฝอยต้นนี้น้อยพี่น้องพอกินได้แล้วกินกับป่นพอดีเลยครับเนี่ย ซิมจักหน่อยเนี่ยให้จิหอมอ่ะ ผักก็เริ่มใหญ่แล้วครับเนี่ย ผักบุ้งกับตัว โอ้คักแล้วจักจะเป็นหน่วยบนนี่ แต่ว่างามอยู่ครับ สุดยอด มาเด้อเพื่ออยากกินครับเชฟเอารสเนี่ย
มันตอนยังบ่เสร็จเลย
ลองเบิ่งพี่น้อง ต้นยังไม่ใหญ่หรอกครับแต่อยากซิมเบิ่งมันจะหอมอ่ะ
แล้วก็
คุยเยอะ สุดยอดเลยครับ
<laughs> พริกหนูหาย
หอมครับ ใส่ อ่อมไก่กระเดียดได้เนี่ยครับเนาะผักอันนี้ผมว่านะ
แม่น
เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวใส่อ่อมไก่เฮ็ดอ่อมไก่พี่น้องเบิ่งนะ
เก็บสดๆเลยติ
ปิว หอมครับ ต้นยังบ่ใหญ่ปานใดแล้ว กินได้แล้วหอม
อืม
ก็ว่าผักบุ้งน่ะใหญ่แล้วครับพอกินได้แล้ว นี่ สูตรเด็ด
นี่ไงลงแล้ว
เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดหน่อไม้หน่อไม้ก็เผ็ดเด้เนี่ยครับเนาะ
มาใหม่กับเพชร
ออกฤทธิ์แล้วครับ เพื่อนฮ้อนบัดนี้คักปานหยัง คักแล้ว มักแต่หน่อไม้นะครับมันไอ้ หน่อไม้มันอ่อนดีครับกรอบๆ สุดยอดเลย อันนี้เฮ็ดเอา เขาจะเอามาฝากไม่ได้ซื้อครับฮะ
อืมแม่น เพิ่นเอามาแต่ปราจีน
ผมอยากได้มาไปผากก็มาไปเลยครับ หลายครับ
<laughs>
เหลืออยู่ขวดหนึ่งครับ
กระปุกหนึ่ง
โอเค
อืมเขาเอิ้นเป็นกระปุก
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเผ็ดแล้ว หาหน้ากินก่อนครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
มาขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ